เอาแล้วโปโง่ๆครับ โปโง่ๆโปโง่ๆโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย เอ้ยดูดิดูดิดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน เมื่อกี้มันล้มเมื่อกี้ ล้มอ่ะโปอ่ะเอ้ยโง่อยู่ วิ่งปันพันยาได้เอา ดินพันหมดเลยโอ้โห โอ้จะได้แรงว่ะตกเอ๊ะ โอ้ดูอะดูอะโอ้ยตายแล้ว ดูตอนไหนนัดเดียวหัวแตกอะบอกเลย เจริญ จะโดนขาสับจะโดนขาสับ ไม่กล้าวัดล้อขา เจ็บปู เอามาแบกเนี่ยเอามาแบกดิเอามาแบกแคนมันเนี่ย WP เนี่ยโอ้ GM ช่วยแบนหน่อยนะเห็นคลิปอ่ะ เนี่ย โปมาแบกแคนเนี่ย เกินไปแล้ว ยุคไหนโอ้โหหัวแตกแล้วโอ้โหนอนยังหัวแตกอ่ะ โอ้โห เกินไปในบ้าน เอาไงไปไง หัวแตกเอ้ยโปล้มโปล้มโปล้ม โปล้ม เอาโง่โง่โง่ โง่ โง่เอาไม่ห่วงชีวิตห่วงโปเอา โง่เอาโง่โง่โปแตก โปแตกอีอย่างสะใจเอาโปแตกเลยเฮ้ย เฮ้ยโปแตกเฮ้ย เอาสี่ เอาสี่เอา โอ้M79ยันเลยวะเรียบร้อย 1-1อ่ะเอา1-1เอา เอา เอาเรียบร้อย แบนเลย GM เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวอะเอาโปมาแบก เต็มไป เบื่อมากพวกแบบเนี้ย ฝีมือไม่มี ลบไอ้ศูนย์